ห้า เรื่อง ห้า หัวข้อที่ต้องมีใน หลักสูตรการฝึกอบรมการทำงานกับสารเคมีอันตรายที่กระทรวงแรงงานกำหนดครับ เดี๋ยวเราจะคุยเรื่องนี้กัน สวัสดีครับ เสกสรรปรีจิตครับ อาจารย์เสก PSsafety ครับ อาจารย์เป็นที่ปรึกษาเป็นวิทยากรในด้าน Health and Safety นะครับ ก็ทำงานด้านนี้มา ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับ วันนี้อาจารย์จะชวนคุยเรื่องของกฎกระทรวงแรงงานนะครับ กฎกระทรวงที่ชื่อว่ากฎกระทรวงการบริหารจัดการการทำงานกับสารเคมีอันตรายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ประกาศใช้มาหลายปีแล้วนะครับ เป็นหน้าที่ของนายจ้างครับ ที่จะต้องจัดการดูแลให้ลูกจ้างที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสารเคมีอันตราย ทำงานอย่างปลอดภัยครับ ไม่ว่าจะเป็นการผลิต การครอบครอง การบรรจุนะครับ การแพ็ค การส่งอะไรพวกนี้นะครับ จะต้อง control ควบคุมให้ลูกจ้างทำงานกับสารเคมีอย่างปลอดภัยนะครับ ซึ่ง ถ้าเรากลับไปอ่านตัวกฎกระทรวงปี ห้าหก สารเคมีอันตรายปี ห้าหก เนี่ย เขาจะกำหนดไว้เลยว่าตามบัญชีแล้วจะมี หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก ชนิด ขึ้นบัญชีไว้เลยว่าเราเอา หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก ชนิดนี้มาใช่ไหม ซึ่งเขาได้ตกลงพิสูจน์กันแล้วล่ะว่ามันไม่ปลอดภัย ดังนั้นนายจ้างก็มีหน้าที่ทำให้ลูกจ้างปลอดภัยนั่นเองนะครับ และในข้อกำหนดกฎหมายเนี่ยได้กำหนดไว้ทั้งในข้อ สาม ข้อ สี่ แล้วก็ข้อ สามสิบสี่ นะครับ ของกฎกระทรวง บอกว่านายจ้างจะต้องมีการชี้แจงอธิบายให้ความรู้ อาจารย์สรุปมานะครับ เป็นทั้งหมด ห้า ประเด็นหรือ ห้า หัวเรื่องที่นายจ้างจะต้องมาอธิบายชี้แจงให้ความรู้ พนักงานที่เกี่ยวข้องกับสารเคมีอันตรายนะครับ เรามาดูกันครับว่าหลักสูตรทุกวันนี้ที่เราอบรมชี้แจงให้กับพนักงานนั้น ครอบคลุมทั้ง ห้า ประเด็นนี้หรือไม่นะครับ ตามที่กฎหมายกำหนดหรือไม่ หัวข้อที่หนึ่งครับ เรื่องของ เอส ดี เอส Safety Data Sheet หรือข้อมูลความปลอดภัยของสารเคมี เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะว่าสารเคมีมีความแตกต่างกัน นะครับ ดังนั้นจะต้องมีการนำ เอส ดี เอส หรือข้อมูลความปลอดภัยในการทำงานสารเคมี มาอธิบายมาชี้แจง ให้พนักงานได้เข้าใจถึง เอส ดี เอส และให้เข้าถึงได้ด้วยนะครับ เรื่องที่สองครับ ที่จะต้องอบรมชี้แจงจะต้องอธิบายนะครับ ก็คือเรื่องของฉลากสารเคมี สัญลักษณ์ ความหมายของสารสนเทศ Hazard Statement Precaution Statement ข้อควรระวังต่างๆพวกนี้นะครับ เราจะต้องมีการ อบรมอธิบายชี้แจงให้ความรู้นะครับ ให้พนักงานสามารถ ดูฉลากเป็นนะครับ สามารถเข้าใจถึงอันตรายที่มันบ่งบอกไว้ข้างภาชนะต่างๆ เป็นเรื่องของการสื่อสาร Hazard Communication นะครับ เรื่องที่สามครับ เป็นเรื่องของ แนวปฏิบัติและขั้นตอนวิธีการทำงานที่ถูกต้องปลอดภัย อันนี้นายจ้างจะต้องมีการกำหนดขึ้นมานะครับ เขียนเป็น procedure เขียนเป็น ดับเบิลยู ไอ ต่างๆ หรือกำหนดแนวทางขึ้นมา แล้วก็มีการอธิบายชี้แจงให้ความรู้กับพนักงาน ว่าปฏิบัติงานยังไงให้ปลอดภัย หลีกเลี่ยงอะไร อะไรคือข้อห้าม อันไหนที่ต้องทำนะครับ ต้องใส่ พี พี อี ไหม พี พี อี ที่ใส่ต้องมีอะไรนะครับ แล้วข้อปฏิบัติอะไรที่ต้องอต้องห้ามจะเกิดอันตรายต้องอธิบายชี้แจงแนวปฏิบัติเหล่านี้นะครับ และข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ห้าครับอ่าเป็นเรื่องของเหตุฉุกเฉิน กรณีสารเคมีหกรั่วไหล เนื่องจากว่าการที่หกรั่วไหลเป็นจำนวนมากๆเนี่ยแล้วพนักงานเข้าไปเก็บกู้หรือเข้าไปแก้สถานการณ์ มีพนักงานอาจพนักงานอาจจะได้รับสารเคมีจำนวนมากทีเดียว อาจจะเกิด acute toxic อาจจะเกิดการเสียชีวิตนะครับ ดังนั้นมันจะต้องมีขั้นตอนขั้นตอนปฏิบัติคล้ายๆกับเวลากรณีไฟไหม้นั่นแหละนะครับ เราจะต้องมีขั้นตอนในการปฏิบัติกรณีเหตุฉุกเฉิน กรณีสารเคมีหกรั่วไหลปริมาณมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะต้องมีแนวทางมีวิธีการมีข้อบังคับข้อห้ามอะไรต่างๆ ต้องเตรียมพร้อมนะครับ ทั้งอุปกรณ์ทั้งคนด้วยนะครับ ทั้งหมดจะมีห้าเรื่องตามที่อาจารย์อธิบายไว้นะครับ กลับไปดูว่าทุกวันนี้เราอบรมพนักงานชี้แจง ครบทำความเข้าใจครบทั้งห้าประเด็นห้าเรื่องนี้ไหมตามที่กฎหมายได้กำหนดไว้หรือไม่นะครับสำหรับเรื่องของการฝึกอบรมชี้แจงหรืออธิบายนั้นนะครับ เราทำได้สองรูปแบบนะครับ ตามที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับ รูปแบบแรกเลยนะครับ ก็คือนายจ้างเป็นผู้จัดอบรมชี้แจงอธิบายเอง ซึ่งสามารถทำได้นะครับ ซึ่งสามารถอันนี้ทำได้เลยนะครับ แต่ว่าต้องดูขีดความรู้ความสามารถของบุคลากรภายในเรานิดนึงว่ามันสามารถตอบโจทย์ได้ทั้งห้าเรื่องนี้ไหมนะครับ รูปแบบที่สองคือรูปแบบเอาภายนอกเข้ามาอบรมนะครับ เอาภายนอกเข้ามาอบรมเป็นหน่วยฝึก หน่วยฝึกที่จริงๆแล้วกฎหมายไม่ได้กำหนดนะครับ ว่าจะต้องเป็นหน่วยฝึกที่ขึ้นทะเบียนกับกรมสวัสดิ์แต่อาจารย์แนะนำเองนะว่าเฮ้ยเราควรจะเลือกหน่วยฝึกที่ขึ้นทะเบียนกับกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานนะครับ อย่างน้อยก็ขึ้นทะเบียนอบรมจประดับต่างๆนะครับ เพื่อเพื่อให้เกิดความมั่นใจได้ระดับหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นข้อแนะนำนะว่าเราควรจะคัดเลือกแบบนั้นนะครับ แล้วก็คุยกับหน่วยฝึกที่จะเข้ามาบริการว่าเฮ้ยตัวคอนเทนต์หรือ course outline ครอบคลุมทั้งห้าเรื่องนี้หรือไม่นะครับ อาจจะมากกว่านี้ก็ได้นะ แต่ว่าอย่าหลุดห้าเรื่องนี้ที่เราคุยกันนะครับ อันนี้คือรูปแบบการอบรมครับ ขอบคุณที่ติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะมีคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้เอามาให้พวกเราได้เพิ่มเติมความรู้นะครับ อยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ